เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชาว YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆคุ้มๆนะผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้เป็น Honda CRV ครับ ปี 02 CRV สภาพดีราคาไม่แพง 65,000 บาทนั่นเองครับกันรอๆได้ครับ ซื้อไปใช้ได้เลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มราคาน่ารักน่ารัก 65,000 บาทปี 02 นะครับเครื่องดีเกียร์ออโต้ภาษี 69 รถบ้านครับบอดี้สวยน็อตไม่ขยับไม่มีชนหนัก เครื่องเกียร์ดีเกียร์เปลี่ยนครบปกติ ความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลสบายแอร์เย็นฉ่ำๆสีสวยบอดี้สวย โดยรวมแล้วก็สมบูรณ์พร้อมใช้ครับกับราคาถูกๆก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เบาะหลังพับได้ครับพับเรียบปรับนอนได้ ห้องโดยสารสะอาดเบาะไม่ขาดไม่ชำรุดทรุดโทรม รถเคยติดแก๊สนะครับเคยติดแก๊สแต่ว่าเอาออกแล้วปัจจุบันใช้น้ำมันล้วน ช่วงล่างก็ถือว่ายังโอเคนะครับก็มีลูกยางเบ้าโชคหน้าขวาดังนิดๆนะครับ ก็เปลี่ยนก็หลักร้อยหลักพันต้นๆถ้าไม่เปลี่ยนก็ไม่มีปัญหากับการใช้งานครับเวลาตกหลุมก็มีกุ๊กกักกันบ้าง สนใจก็ไปดูทดลองขับกันครับอยู่ แถวรังสิตตลาดไทยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ